ผมได้ยังไง
ขอต้อนรับเข้าสู่ไฟขับปทุมธานีครับสายมือชื่ออะไร
ชื่อโอ๊ตครับผม
โอ๊ต
ครับผม
อาชีพอะไร
โอ๊ตเด็กวัดใช้อาชีพเป็นเซลล์ขายธนาคารนะครับ
โอ๊ตเด็กวัดเป็นเซลล์ธนาคาร
ใช่ครับ
โอเคมาจากไหนมาจากไหนครั้งแรก
มาครั้งแรกนะครับมาจากประชาชื่นครับ
ประชาชื่นโอเคสายมือชื่ออะไร
ชื่อน้องแอลคนตอกวัดครับ
น้องแอลคนตอกวัดโอเค อาชีพ
อาชีพส่งพัสดุครับ
พัสดุนะครับครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอเค เรามีเวลาให้คุณหนึ่งยกสามนาทีถ้าคุณมาเพราะความกล้าจงแสดงมาออกมาแต่ถ้าคุณมาเพราะความกลัว จงแสดงมันครับอ้าวอันถูกไหม อันนี้ใช่ไหม ตอนนี้เลยเอามา หันหน้าชนกันมานี่ก่อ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 น หันหน้าชนกันหันหน้าชนกัน โอเคมวยสากลนะสามนาทีนะใส่เต็มที่พยายามอย่ากอดเยอะนะครับอย่าหันหลังนะโอเคเอาชนมือ สุดเลยถอยไปสุดเลยถอยไปสุดเลย
เมื่อกี้ประกาศดีไปนิดขอเสียงตบมือให้กับน้องแอ๋วคนตอกวัดแล้วก็โอ๊ตเด็กวัด เออประกาศติดไปเลยเอาเลยเฮ้ย คู่นี้มัน อย่ามือครับ
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
ดูต่อยกันตามโดยสากลด้วย ลีลาลีลา
ไปไปไป
ใจใหญ่กว่าตับคู่นี้ น้องแอ๋วน้องแอ๋วน้องแอ๋วพี่หน่อยน้องแอ๋วเดินขึ้นไป โอ้ยคู่นี้ต่อยกันไม่ยั้งต่อยกันมัน น้องแอ๋ว น้องแอ๋ว โอ้ยบูอย่างเดียวเลย นึกว่าดูก้าวแรกสู่สังเวียน เหลือเวลาสองนาที ใส่เข้าไป น้องแอ๋ว
กัน
น้องแอ๋วใส่ไปแล้ว
เฮ้ย
หัวใจใหญ่กว่าตับ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
เอาน้องแอ๋ว
เล่นไปเล่นไป
น้องแอ๋วเดินเข้าไปดอกนั้นจะแก้ได้ไหม จะแก้ยังไง
ยัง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 
โอ้โห
ยัง
โอ้โหเล็กแต่ใจใหญ่จริงๆ นี่สายบูสายบู
ไปต่อไปต่อไป
เอาแล้วเอาแล้วโอ๊ตโอ๊ต
ต่อแล้วต่อแล้ว
โอ๊ตตั้งสติให้ดีนะโอ๊ต
ค่อยค่อยใจเย็น
อ่า โอ้ย สวยสวย โอ้โห น้องแอ๋ว
นะหายใจ
น้องแอ๋วยังไงไหวไหมกรรมการดูมันปวดอยู่ครับผม
เด็กไหวอยู่นะค่อยค่อยค่อยอย่างนี้นะขึ้นแต่ก้มหน้า ไหวไหม กี่นาที เหลือกี่นาที สามสิบวิไหวนะชัวร์ตั้งการ
เหลือสามสิบวิสุดท้ายแล้ว สามสิบวิสุดท้ายสามสิบวิสุดท้าย โอ้โห โอ้โห
มาขอโทษกันก่อนนะกอดกันกอดกันกอดกันคุยกัน หมดเวลาพอดี อ่ะ
โอ้คู่นี้โคตรมัน
เป็นไงเดินโดนไม่หยุดเลย เมาอยู่เมาอยู่
เสื้อยืดของเราเสื้อยืด Fight Club Thailand นะครับผมตอนนี้ มีมาจำหน่ายแล้วนะครับผมที่เบสตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาท
ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรงเพราะเนี่ยคือ Fight Club ในไทยแลนด์ไทยแลนด์ขอโทษนะครับพี่น้อง